ก่อนที่ยายเพ็ญจะไปไทยก็ต้องทำอะไรให้เรียบร้อยค่ะ จะได้ไม่เป็นห่วงค่ะเพื่อนๆ
หนักมากเลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หิ้วข้าวหิ้วของสั่นเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ายายเพ็ญไปซื้อ กระถางแก้วมาค่ะ เดี๋ยวดูด้วยกันค่ะ เดี๋ยวให้ดูค่ะเพื่อนๆ ซื้อมาเยอะเลยค่ะ โอ้ยสั่น เพราะว่าเดินไกลค่ะ ยายเพ็ญเดิน ยายเพ็ญขับรถเข้าไปแล้วไม่มีที่จอดค่ะเพื่อนๆ
วันนี้ได้ไปซื้อของมาก็เลยอยากจะเอามาอวดเพื่อนๆหน่อยค่ะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ยายเพ็ญประหยัดตังค่ะ ยายเพ็ญไปซื้อกระถางแก้ว เอามาไว้ใส่ดอกไม้ก่อนที่ยายเพ็ญจะไปไทยค่ะ เปลี่ยนจากกระถางเล็กให้เป็นกระถางใหญ่ แล้วแก้วมันจะดูสวยและดูหนัก แล้วไม่ล้มง่ายด้วยค่ะ แล้วก็ได้ซื้อแก้ว สำหรับดื่มน้ำเย็นนะคะ เพื่อนๆเอามาด้วยเพราะมันถูกดี ตั้งใจจะไปซื้อกระถางดอกไม้แต่ได้แก้วมาด้วยหลายใบ แล้วเอามาใส่น้ำดื่มให้คุณแฟน แก้วสวยมากเลยค่ะ แล้วแกก็ไม่ได้พูดอะไร ยายเพ็ญก็เลยถามว่าสังเกตไหมว่า แก้วน่ะ เป็นยังไง และแกบอกว่ารู้ ไปเอาจากไหนมา <laughs> แกว่าอย่างนั้น
เยอะเลยค่ะเพื่อนๆทีนี้ ยายเพ็ญเอาอันนี้มาด้วยค่ะมาใส่ดอกไม้ เห็นว่ามันถูกของเก่าค่ะเพื่อนๆยายเพ็ญไปซื้อของเก่ามา ของเยอะมากเลยค่ะ เต็มร้าน เยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆอยากจะถ่ายให้เพื่อนๆได้เห็น แต่ขี้เกียจที่จะถาม เจ้าของร้านค่ะ <laughs> เพราะว่าถ้าจะถ่ายก็ต้องต้องเอ่อถามเขาก่อนค่ะ ที่ยายเพ็ญซื้อแก้วเก่ามานี้ จะเอามาทำเป็นกระถางดอกไม้ค่ะ ก่อนที่จะไปไทยก็จะทำให้มัน คือเรียบร้อยหมดเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อกระถางดอกไม้ที่มองเห็นรากยายเพ็ญก็ซื้อมาทำเป็นเป็นกระถางนะคะ และนี้ก็กระถางดอกไม้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เอามาทำเป็นกระถาง ซื้อมาเยอะค่ะ มันจะได้เห็นรากค่ะ มีแต่ของหนักๆค่ะเพื่อนๆ ยายเพ็ญก็ยังไม่รู้เลยว่าจะย้ายบ้านหรือยังไม่ย้าย ถ้าเกิดว่าย้ายจริงๆ คุณแฟนบอกว่าจะให้คนยกแกจะไม่ยกเอง ยายเพ็ญก็เลยซื้อเลยค่ะเพื่อนๆ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูตัวอย่างค่ะ อันนี้คือตัวอย่างค่ะเพื่อนๆเป็นแก้วเล็กๆอันนี้สำหรับต้นไม้เล็กๆนะคะ ก่อนที่จะไปไทยยายเพ็ญก็จะต้องเปลี่ยนค่ะเพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนไม่ได้ ถ้าไม่รดน้ำวันเดียวก็แห้งแล้วค่ะหน้าร้อน แล้วมันก็จะตายเพราะว่าดินมันน้อยค่ะก็จะใส่เป็นกระถางใหญ่ๆค่ะเพื่อนๆก่อนที่จะเดินทางไปไทยค่ะอย่างนี้ค่ะ หรือว่าอาศัยแก้วอย่างนี้ค่ะ แล้วที่ยายเพ็ญทำแล้วก็เป็นอย่างนี้ค่ะ มันจะเป็นกระถางที่มองไม่เห็นดิน ทีนี้เอามาใส่อย่างนี้มันเลยมองเห็นดินมองเห็นรากแล้วรู้ว่ามันแห้งหรือมันเปียกยังไงค่ะคือโดยไม่ต้องเอามือไปจุ่มเลยค่ะเพื่อนๆ ก็เลยซื้อ ก็เลยซื้อมาเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวทำแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูค่ะ มันสวยงามมากซื้อมาเกินซื้อมาเกินอยู่แต่ซื้อมาเผื่อๆค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยชมค่ะตอนยายเพ็ญทำเสร็จแต่ตอนนี้ยังไม่ทำค่ะเพราะว่ายังไม่มีเวลา